กาลทวีประอุ ผู้นำแอฟริกาใต้ตบอเมริกาหน้าหงาย แพร่ข่าวก่อการร้ายทำลายเศรษฐกิจเสี้ยมหนักกลัวแพ้ขั้วโลกใหม่ ประธานาธิบดีรามาโซฟาของแอฟริกาใต้ประณามสหรัฐให้สถานทูตออกคำเตือนคนอเมริกันถึงการโจมตีด้วยการก่อการร้ายในเมืองที่เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของแอฟริกาใต้สร้างความหวาดกลัวตื่นตระหนกและโชคร้ายทางเศรษฐกิจแก่ประเทศอย่างจงใจ พฤติกรรมเช่นนี้ทำบ่อยซ้ำซากรวมทั้งพันธมิตรสหรัฐทั้งอังกฤษแคนาดาและออสเตรเลียก็ประกาศเตือนภัยก่อการร้ายกับประเทศเพื่อนบ้านไนจีเรียด้วยข้ามหัวรัฐบาลในแอฟริกาใต้หน้าตาเฉย วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม หกห้า สำนักข่าวสปุตนิกและอันอาราบิยารายงานว่าสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาในแอฟริกาใต้ได้โพสต์คำเตือน ซึ่งระบุถึงการโจมตีของผู้ก่อการร้ายในประเทศอาจจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ในย่านที่ร่ำรวยที่สุดแห่งหนึ่งของโจฮันเนสเบิร์ก สถานทูตแนะนำให้คนอเมริกันอยู่ห่างจากฝูงชนจำนวนมากและการชุมนุมในที่สาธารณะอื่นๆไซริล รามาโซฟา ประธานาธิบดีแอฟริกาใต้แสดงความเสียใจและประณามการตัดสินใจที่โชคร้ายของสถานทูตสหรัฐที่ออกคำเตือนเกี่ยวกับการโจมตีของผู้ก่อการร้ายช่วงสุดสัปดาห์ในประเทศโดยไม่ได้ปรึกษาหารือกับฝ่ายบริหารของเขาก่อนเลย เขากล่าวว่าน่าเสียดายที่สหรัฐได้ออกคำเตือนแบบนั้นโดยไม่ได้พูดคุยกับเรา การแจ้งเตือนทุกรูปแบบจะมาจากรัฐบาลของสาธารณรัฐแอฟริกาใต้ และน่าเสียดายที่รัฐบาลอื่นเที่ยวออกเตือนภัยคุกคาม ส่งความตื่นตระหนกในหมู่ประชาชนของเราโดยพลการ เมืองโจฮันเนสเบิร์ก ศูนย์กลางทางการเงินของประเทศและกลุ่มร้านค้าหรู อาคารสำนักงานสูงและธนาคารถูกระบุเป็นเป้าหมาย ผู้นำแอฟริกาให้สัมภาษณ์ระหว่างการแถลงข่าวร่วมกับนายกรัฐมนตรีเปโดร ซานเชสแห่งสเปน ซึ่งกำลังมาเยือนประเทศนี้ เขากล่าวว่ารัฐบาลทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อตรวจสอบและพิจารณาข้อความนี้ที่มาจากสหรัฐอเมริกาอย่างใกล้ชิด ไม่ได้นิ่งนอนใจ ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีแอฟริกาใต้ออกแถลงการในนามของรัฐบาลสาธารณรัฐ โดยชี้แจงต่อประชาชนซึ่งตื่นตกใจต่อการกระทำของสถานทูตสหรัฐโดยระบุว่าทางการจับตาการแจ้งเตือนการก่อการร้ายของคณะทูตสหรัฐ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการสื่อสารมาตรฐานของรัฐบาลสหรัฐต่อพลเมืองของตน รัฐบาลเน้นย้ำว่ากองกำลังรักษาความปลอดภัยของแอฟริกาใต้ได้รับมอบหมายให้ดูแลให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัยที่บ้านของตน เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายกำลังจับตาดูอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อประชาชน ประเทศ หรืออำนาจอธิปไตยของเรา ทั้งนี้ภัยคุกคามทุกชนิดได้รับการประเมินอย่างต่อเนื่องและดำเนินการเพื่อความปลอดภัยของทุกคนหากมีความจำเป็นในสถานการณ์ฉุกเฉินรัฐบาลแอฟริกาใต้จะเป็นคนแรกที่แจ้งให้สาธารณชนทราบเกี่ยวกับภัยคุกคามที่ใกล้จะเกิดขึ้นในทันที เรียกว่าสับหน้ากันอย่างเป็นทางการไกลๆถึงความไร้มารยาทของสถานทูตอเมริกา คุ้นๆว่าเกิดในหลายประเทศในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมามีการออกคำเตือนหลายครั้งจากสหรัฐเกี่ยวกับการโจมตีของผู้ก่อการร้ายที่ถูกกล่าวหาในแอฟริกาใต้แม้ว่าจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยก็ตาม สร้างความสับสนวุ่นวายในหมู่ประชาชนเสมอการแจ้งเตือนการก่อการร้ายที่คล้ายกันสำหรับไนจีเรียก็ได้ออกโดยสหรัฐและประเทศตะวันตกอีกสามประเทศนั่นก็คือสหราชอาณาจักรแคนาดาและออสเตรเลียเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาสดๆร้อนๆในเมืองหลวงของประเทศทำให้บุคลากรทางการทูตของประเทศที่เกี่ยวข้องกำลังถูกย้ายหลังไม่พบแหล่งที่มาที่เชื่อถือได้สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอ้างว่ารัฐบาลได้รับข้อมูลมาว่าผู้ก่อการร้ายอาจจะกำลังวางแผนที่จะโจมตีโดยมุ่งเป้าไปที่กลุ่มคนจำนวนมากในสถานที่ที่ไม่ระบุชื่อในพื้นที่แซนตันของโจฮันเนสเบิร์กมีการแชร์การแจ้งเตือนอย่างรวดเร็วบนโซเชียลมีเดียแล้วก็กลุ่ม WhatsApp ทั่วโจฮันเนสเบิร์กจนชาวบ้านแตกตื่นทั่วด้านการแจ้งเตือนไนจีเรียสถานทูตสหรัฐในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังได้ออกประกาศเตือนด้านความปลอดภัยในกรุงอาบูจาเมืองหลวงของไนจีเรียโดยเรียกร้องให้พลเมืองอเมริกันในไนจีเรียหลีกเลี่ยงการเดินทางที่ไม่จำเป็นและไม่ปะปนฝูงชนการแจ้งเตือนพร้อมกันของประเทศตะวันตกส่งผลให้เกิดความตื่นตระหนกอย่างกว้างขวางช่วงนี้แอฟริกาใต้กำลังช่วยเหลือโมซัมบิกที่อยู่ใกล้เคียงกันต่อสู้กับกลุ่มกบฏอิสลามิสต์และได้ส่งทหารไปที่นั่นแล้วมากกว่า หนึ่งพัน นายตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปีที่แล้วหลังการเตือนของสหรัฐและสหราชอาณาจักรเรื่องการก่อการร้ายบ่อยขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสิบหก รัฐบาลของแอฟริกาใต้ก็แสดงปฏิกิริยาอย่างโกรธเคืองต่อพฤติกรรมของตะวันตกที่พยายามสร้างภาพว่ารัฐบาลแอฟริกาใต้ไร้ความสามารถในการปกป้องประชาชนส่งผลให้เกิดความตื่นตระหนกและภาวะวุ่นวายแตกตื่นในสาธารณะโดยอาศัยแหล่งข่าวที่น่าสงสัยเพียงแหล่งเดียวและทำแบบนี้ซ้ำซากจนทางการต้องออกแถลงการฉีกหน้ากันโจ่งแจ้งแบบนี้เรียกว่าเมื่อสหรัฐไม่มีมารยาทแอฟริกาใต้ก็ขอใช้วิธีเดียวกันบ้างแบบสมน้ำสมเนื้อ มูลเหตุการปลุกผีก่อการร้ายมาจากการที่รัฐบาลแอฟริกาใต้แสดงจุดยืนอย่างเด่นชัดว่าไม่คว่ำบาตรรัสเซีย และยังสั่งซื้อน้ำมันจากรัสเซีย ร่วมโครงการพัฒนา บี อาร์ ไอ ของจีนเท่ากับเมินคำสั่งขาใหญ่ เลือกข้างคู่แข่งของสหรัฐ จับตาความโกลาหลวุ่นวายในแอฟริกาใต้สอเขาจะปะทุมากขึ้นเมื่อตัดสินใจปลดแอกจากการครอบงำของอเมริกาและตะวันตก
สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด สองร้อยหกสิบ กรัม ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ ห้ากล่องแถม หนึ่ง กล่องทันทีในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม รีบโทรมาเลยนะคะ